สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีข้อความพระราชสารแสดงความยินดีในโอกาสที่นายอีบันดูเกสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโคลอมเบียคนใหม่ วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายอิบันดูเกในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโคลอมเบียคนใหม่เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ความว่าพณท่านนายอิบันดูเกประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโคลอมเบียกรุงโบโกตาในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโคลัมเบียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประสบความสำเร็จและความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐโคลัมเบีย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์และความร่วมมืออันดีที่มีอยู่ระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะกระชับแน่นแฟ้นและพัฒนายิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ใบประกาศเกียรติคุณ และเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคแปดที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณ และเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิต ครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ประจำปี สองพันห้าร ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค แปด รวม ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ สุโขทัย กำแพงเพชร อุทัยธานี และตาก รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบห้า ราย ประกอบด้วยพระภิกษุ รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง จำนวน สิบ รูป ผู้บริจาคโลหิตครบ หนึ่งร้อย ครั้ง และผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทย รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง จำนวน สิบแปด ราย สถาบันที่ให้การสนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ และผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง รับพระราชทานเข็มที่ระลึก จำนวน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ทั้งนี้ องค์การอนามัยโลกกำหนดให้แต่ละประเทศ จัดหาโลหิตให้มีปริมาณที่เพียงพอ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งปัจจุบัน ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย สามารถจัดหาโลหิตได้ร้อยละสิบสี่ ของประชากรในเขตกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล แต่ต้องส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในต่างจังหวัดร้อยละสี่สิบ ในขณะที่ความต้องการมีเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณ ประกาศกิตติคุณ และเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดที่มีอยู่ทั่วประเทศ เป็นการช่วยกระตุ้นให้ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาคโลหิตให้มีเพียงพอ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งหากมีผู้บริจาคโลหิตสม่ำเสมอทุกสามเดือน หรือปีละสี่ครั้ง จะทำให้มีปริมาณโลหิตที่เพียงพอสำหรับผู้ป่วยตลอดทั้งปี อีกทั้งเป็นการแสดงความขอบคุณ ยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้บริจาคโลหิต และผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เฝ้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกณพระตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกจรัญ กุลวณิช นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และผู้แทนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ เฝ้าถวายปริญญาศิลปดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเครื่องโลหะ และรูปพรรณอัญมณี ด้วยมีพระปรีชาสามารถด้านศาสตร์และศิลป์ ทรงนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยนอกจากนี้ยังมีพระอัจฉริยภาพในด้านศิลปะการออกแบบ โดยทรงออกแบบเครื่องประดับอัญมณี และทรงก่อตั้งบริษัทสยามกลิตเตอร์ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด จำกัดขึ้น เพื่อผลิตเครื่องประดับที่ทรงออกแบบ จนเป็นที่ประจักษ์ในฐานะเจ้าฟ้านักออกแบบเครื่องประดับอัญมณี
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบแปด ที่สาธารณรัฐอินโดนีเซีย วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังเวลา สิบห้านาฬิกาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับพลตรีจารึกอารีราชการันรองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เจ้าหน้าที่กองอำนวยการนักกีฬาไทยนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ประจำทีมเพื่อรับโอวาทในโอกาสที่จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบแปด ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปด สิงหาคมถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กรุงจาการ์ตาและเมืองปาเลมบังสาธารณรัฐอินโดนีเซีย โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทเป็นกำลังใจแก่นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนความว่าการที่ท่านทั้งหลายได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยไปแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์อันเป็นการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติในภูมิภาคนี้นับเป็นเกียรติที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเพราะการแข่งขันกีฬาระดับนี้เป็นโอกาสอันดีไม่ใช่น้อยที่นักกีฬาจะได้สร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่ตนเองและประเทศชาติเชื่อว่าทุกท่านตระหนักกันดีอยู่แล้วในข้อนี้ทั้งมีความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยให้ดีที่สุด จึงใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจแข่งขันกีฬาทุกประเภทด้วยสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบความเข้มแข็งอดทนและน้ำใจไมตรีให้ประจักษ์และเด่นชัดสูงสุดในเชิงกีฬาเป็นที่ประทับใจแก่ผู้ชมนานาชาติจะได้เป็นเกียรติและศักดิ์ศรีสำหรับตนวงการกีฬาไทยและประเทศชาติของเราอย่างเต็มภาคภูมิ
ประชาชนทุกสาขาอาชีพไปลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ตลอดทั้งวันในวันนี้ที่อาคาร หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่ามีประชาชนรวมทั้งข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจและเอกชนตลอดจนนักเรียนนักศึกษาไปลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกจิตอาสาในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคมส่วนรวมสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยผู้สมัครใช้บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงเป็นหลักฐานในการสมัครและสามารถเลือกประเภทงานตามความถนัดและความสามารถของตนสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีให้นำเอกสารหลักฐานที่ปรากฏเลขรหัสประจำตัวประชาชนในสูติบัตรหรือทะเบียนบ้านไปแสดงด้วยซึ่งผู้สมัครทุกคนจะได้รับสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยหมวกผ้าพันคอจิตอาสาและบัตรประจำตัวสมาชิกจิตอาสาสีฟ้าทั้งนี้ศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริจะงดการลงทะเบียนสมัครจิตอาสาในวันที่ สิบสอง และวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ส่วนที่วัดช้างให้ราชบูรณารามอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุรณะ ขออภัยค่ะพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระกรมวังผู้ใหญ่ศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจซึ่งได้มีจิตอาสาพระราชทานข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารและประชาชนในพื้นที่อำเภอโคกโพประมาณห้าร้อยคนร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดบริเวณศาสนสถานสนองพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ให้ประชาชนร่วมกันทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีความผูกพันทำให้ชุมชนและสังคมน่าอยู่
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะค่ำนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันศศิชารัตนถาวรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ